ไอ้เหี้ยแอดเวลไอ้สัตว์
เออ
ไอ้ป่ามึงสร้างให้กูมีปืนตั้งแต่เริ่มนี่ไอ้เหี้ย
สมาร์ททำอะไรวะ ตายข้างกูตลอดเลย
ไม่ได้
เอาอีกแล้วตายข้างกูอีกแล้วเอาเว้ยเอาเว้ยสองคนเว้ยเอาเว้ยตาย ตาย
เหี้ยหมาไอ้สัตว์
ต้องลงในน้ำนะ เชี่ยไม่มีหรอก
สัตว์เอ้ย เฮ้ยไม่โดนอะไรดีวะ
เฮ้ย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 มึงทำอะไร
ไอ้เหี้ย เออ
เอ้ยอย่ายุ่งดิ
อีนางตัวดีอีนางตัวดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง
อีนางตัว มึงทำไม
เหี้ยหลายคนแล้ว
อีนางตัวดี
อีนายกู
ไอ้จ้า
ไอ้สัส
นั่งจ่อเอง
กลัว แต่เด้ยได้ต่อกันไม่โดนเลย
ไม่โดนไอ้เหี้ย ทำอะไรหมา
เฮ้ยใครวะไอ้สัส อย่างนี้ต้องพี่ฮอปสู้แล้วเว้ย
เหี้ยหมาตกบนหลังคาตาย
อีดอกอีนาง
มันเสกมีดไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ได้นี่ไม่ใช่มีดเหรอ
เฮ้ยใครมา
มันต้องตกตรงไหนมันถึงจะไม่ตายวะ
ต้องน้ำไง
ฮะ
ต้องน้ำ
ตรงไหนคือน้ำวะ
เฮ้ยเหี้ยหมาไอ้ฝักมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ
โถมึงระยะไกลอ่ะไอ้เหี้ยมาเจอ
<laughs> ใครวะใครวะใครวะ
มาดิมาดิมาระยะใกล้กูก็ได้มาโอ้ยอย่าแทงกูดิเหี้ย
อีนาง
กูยังพูดไม่จบกูยังพูดไม่
ไอ้เหี้ยใครวะ
ฮัลโหล
จบ ตายสัตว์ตายคู่
ไปไปไป
เจออะไรหมาแบบนะ
ฆ่ามึงฆ่ามึง
อ่ะ
ออกมาไงวะ
ตาย
เหี้ยหมาอยู่ไหนไอ้สัตว์ขอดวลไงหมาสอูงคนดิเหี้ย
ใครยิงก
เรื่องนี้มันยังคาไม่จบไอ้สัตว์ โอ้ยเดี๋ยววะ
นางตัวดี
มา
ฮัลโหล
ไอ้ทีไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
โอ้โหตูมไอ้เหี้ยวิวอย่ายุ่งดิกูจะยุ่งกับไอ้โอ๊ต
มึงก็ซูแหม่
คนในปราสาทมันต้องยุ่ง
เฮ้ยใครยิงหัวไอ้สัตว์สมาร์ททรยศอ่ะฮะ
เอาอีกแล้ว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  กูบอกว่ากูจะยุ่งกับไอ้โอ๊ตสองคนในบ้าน
เออเหี้ย พวกกูดวลโอ้ไอ้เหี้ย
อ่าโอเคโอเค
อุ้ย
เกิดมาโดนยิงไอ้สัตว์ดักเกิดแค่เดียวไอ้สัตว์
อีดอก
เดี๋
แกเสียวแก
ไอสัตว์ให้กูได้
ยว
เสียว
ถือปืนบ้างเถอะ
แคนเสี่ยวไอ้สัตว์ดักเกิดเหี้ย ก็อะไรหมากองอยู่ใน
อะไรเฮียต้องดีเอาให้ตายเอาให้ตายไอ้นางตัวดีเดี๋ยว
โอ้ย
มา
ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันเสือกอะ
อยู่ในบ้าน เข้า
อันนี้เดี๋ยวจอก ไข่แม่งเอาไว้เหี้ย
พื้นที่ข้างบนของกู
ข้างล่างกูเดี๋ยว
ของใครนะของใครนะ
ได้
เฮ้ยยังไม่แก่มา
เอาแล้วจะทำไมอ่ะเออข้างล่างอะอะไรอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในบ้านมันยิงกูก่อนอ่ะ
กูกำลังจะ ออก
แน่ไม่
ไม่ตายอะไรวะ
ยิงกูเหรอไอ้สัส
ใช่อีนางตัวดีเดี๋ยวรู้เลย
ไอ้กูไอ้ตัวดี
มาหมามาเร็ว
หมาไม่ตาย
เออกำลังไป
ไอ้เหี้ยสมาร์ทแม่งเล็งกูใหญ่เลยสัส
เล็งเหรอเพื่อนหัวเล็งเพื่อนหัว
เฮ้ยเหี้ย
เหรอข้างบนเหรอคลองเหรอเจอเหรอ
เฮ้ย หัว
มือกองมือกอง
มีฮอปแป๊บ
นี่
ว่าข้างบนของกู
เย็นเค
ไอ้สัสแม่งเสือกไอ้เหี้ย
เออตะวันไอ้สัส
เออจะตายจะตาย ออกมาไม่ได้แน่นอน
เหี้ยหมามึงเปิดแล้วสัสยิงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดแล้ว
มึงไม่มีวัน
เว้ย
เอ้ย
อีนางตัวดีอย่ามาลอกกับพี่
เหี้ยสมาร์ทแม่งเสือกไอ้เหี้ย
ข้างบนนะของกูพูดแค่นี้แหละ
ไอ้สัตว์ยังไอ้เหี้ย
มันยุ่ง ก็บอกแล้วว่าของกูไอ้นี่ก็ยังไม่ฟัง
เย้ ของ ข้างบนเราของกูเว้ย
หรือจะเอาอีก
โอ้ยโดนแทง
เนี่ยเพื่อนกูซ้อนอ่ะเป็นไง
โดนยิง
มาดิ
ร้องดิ
โดน
หมา
อีนางตัวดีอีนางตัวดี
สอน
ใครก็ไม่รู้ยิงแม่งก่อนเดี๋ยวมันขึ้นมาข้างบน
โอ้ มาตอนไหนวะ
มันมาโอ้
นี่กูบอกแล้วข้างบนของ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเบี้ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังเปลี่ยนปืนอยู่กูสวย
โอ้ย ยับไม่ติดไอสัตว์ตายหาเลย
เฮ้ย
ว่าไงแจ๊ะ อะไรฮะ
หมาวับ หมาวับหรือวับไป
โอ้มาว่ะ เอาไอ้เชี่ยใครยุ่งกูเนี่ย
แหลกแหลกเหี้ยแหลกห้องยังแหลก
อีนางตัวดีอีนางตัวดี
ไอ้สัส
โดนไม่เข็ด
เฮ้ยเราไปยึดข้างบนเฮ้ยแหลกว่ะแหลกแหลก
แหลกเหี้ยหมาแหลก
แรก
โอ้ปิงร้อยยัดแม่
เหี้ย เออเอาดิ ไอ้เหี้ย
เอาข้างบนกันดีกว่า
ตายแล้วยังไม่ตายไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็น
ไม่กูยิงโดนแต่ขา